สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อน่าจะกระทบกับเพื่อนๆข้าราชการครู แล้วก็บุคลากรทางการศึกษาหลายคนเลยนะคะ เป็นเรื่องกฎเกณฑ์เกี่ยวกับการลาแล้วก็การมาทำงานสายค่ะ ที่มันส่งผลต่อการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน เรามีเอกสารอ้างอิงหลักๆ เลยก็คือกฎกคศว่าด้วยการเลื่อนเงินเดือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็มีหนังสือชี้แจงจากสพฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกฉบับหนึ่ง วันนี้เราจะมาลองเออสกัดประเด็นสำคัญกันค่ะว่า เงื่อนไขไหนบ้างที่ต้องระวังเป็นพิเศษ จะได้ไม่พลาดการพิจารณาในรอบนั้นๆนะคะ มาเริ่มกันที่กฎกคศปี หกสิบเอ็ด ก่อนเลยนะคะ ในข้อ สิบ ข้อนี้ระบุเหตุผลหลายอย่างเลย ที่อาจจะทำให้เอ่อไม่อยู่ในข่ายได้รับการพิจารณาเรื่องเงินเดือนในครึ่งปีนั้นๆ มีทั้งเรื่องผลประเมินต่ำกว่าเกณฑ์ คือต่ำกว่าร้อยละ หกสิบ หรือว่าถูกสอบสวนทางวินัยอะไรแบบนั้น แต่ที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราคุยกันวันนี้โดยตรงเลยนะคะ ก็คือมีการระบุถึงการลาป่วย หรือลากิจเกินจำนวนครั้งที่กำหนด การมาทำงานสายเกินจำนวนครั้ง หรือแม้กระทั่งการขาดราชการไปเลย แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจมาก คือการมีวันลาประเภทที่ไม่รับเงินเดือน หรือว่าวันมาสายเนี่ย พอมารวมๆกันแล้วทำให้มีวันปฏิบัติราชการจริง ๆ ไม่ถึง สี่ เดือนในรอบครึ่งปีนั้นค่ะ
ใช่ครับ เกณฑ์เหล่านี้สะท้อนชัดเจนเลยนะครับว่า การพิจารณาเลื่อนเงินเดือนเนี่ยเขาไม่ได้มองแค่ผลงานสอน หรือว่าผลการปฏิบัติหน้าที่อย่างเดียว แต่มันเชื่อมโยงกับเรื่องความรับผิดชอบ เรื่องระเบียบวินัยด้วย คือประเด็นเรื่องวันปฏิบัติราชการไม่ถึง สี่ เดือนในข้อ สิบทับแปดเนี่ย อันนี้ถือเป็นเกณฑ์ที่ต้องให้ความสำคัญมากเลยครับ เพราะมันเหมือนเป็นเกณฑ์ขั้นต่ำสุดเลยนะ ว่าคุณต้องมาทำงานจริง ๆ อย่างน้อยเท่านี้ในรอบประเมินนั้นๆ ซึ่งการลาบางประเภท หรือการมาสายบ่อยๆ เนี่ย ก็อาจจะส่งผลให้ไม่ผ่านเกณฑ์นี้ได้เหมือนกันครับ
โหเกณฑ์สี่เดือนนี่ก็ก็ต้องบริหารจัดการวันลากันดีๆ เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ต้องวางแผนดีๆ
ทีนี้พอมาดูหนังสือชี้แจงจากสพทค่ะ ที่ออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีก เพราะเขาลงรายละเอียดเรื่องการนับจำนวนครั้งของการลาและการมาสาย คือเป็นการนับเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนโดยเฉพาะเลยกำหนดไว้ชัดๆ เลยค่ะว่า ถ้ามีกรณีแบบนี้จะไม่ได้รับการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนในรอบนั้น ก็คือกสำหรับครูในโรงเรียนนะคะ ถ้าลาป่วย ลากิจ รวมกันแล้วเกิน แปด ครั้ง และขอสำหรับบุคลากรในสำนักงานเขต ถ้ามาทำงานสายเกิน แปด ครั้งค่ะ
อือหือประเด็นเรื่องการระบุเป็นจำนวนครั้ง ไม่ใช่จำนวนวันเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ เพราะมันหมายความว่าการลาป่วยเล็กๆน้อยๆแต่ว่าลาบ่อยๆเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบได้เร็วกว่าการลาป่วยยาวๆ แค่ครั้งเดียว ยกตัวอย่างเช่น ป่วย สาม วันติดกันเนี่ยอาจจะนับเป็นแค่ หนึ่ง ครั้ง แต่ถ้าป่วยนิดๆหน่อยๆ วันเว้นวันสัก สาม ครั้ง อันนี้ก็จะถูกนับเป็น สาม ครั้งทันที คือจุดนี้เป็นการตีความแล้วก็กำหนดเกณฑ์ที่มันชัดเจนขึ้นมาจากกฎกคศหลักนะครับ เพื่อเอามาใช้สำหรับการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนเฉพาะเลย ซึ่งอาจจะแตกต่างจากเกณฑ์ทางวินัยทั่วไปอยู่บ้าง
โอ้ อย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้วค่ะ หมายความว่าต้องระวังเรื่องความถี่เป็นพิเศษเลย โดยเฉพาะเกณฑ์ แปด ครั้งในครึ่งปีหรือ หก เดือนนี่ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับ ไม่เยอะเลย
ถ้าใครมีเหตุจำเป็นต้องลาบ่อยๆ หรืออาจจะมีปัญหาสุขภาพเรื้อรังนิดหน่อยนี่ อาจจะต้องวางแผนหรือปรึกษาผู้บังคับบัญชาไว้แต่เนิ่นๆเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ หนังสือสพฐฉบับนี้เนี่ยเขาช่วยสร้างความชัดเจนในการนำกฎกคศมาปรับใช้กับการประเมินผลงาน เพื่อเลื่อนเงินเดือนโดยตรงเลย แล้วก็ยังสะท้อนให้เห็นด้วยว่า มีการกำหนดมาตรฐานที่อาจจะต่างกันนิดหน่อย ระหว่างคนที่ทำงานในโรงเรียน กับคนที่ทำงานในสำนักงาน อย่างที่บอกคือ เน้นเรื่องการลาสำหรับครูในโรงเรียน และก็เน้นเรื่องการมาสายสำหรับบุคลากรในสำนักงาน แต่ก็นะครับ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะตายตัวเสมอไป คือในกฎกคศข้อ สิบเอ็ด เนี่ยเขาก็ยังเปิดช่องทางไว้อยู่นะครับว่า หากมีเหตุผลความจำเป็นพิเศษจริง ๆ แม้ว่าจะไม่ผ่านเกณฑ์บางอย่างในข้อ สิบ เนี่ย ผู้บังคับบัญชาก็ยังสามารถเสนอเรื่องให้ออกกคศหรือกคศพิจารณาอนุมัติเลื่อนเงินเดือนเป็นกรณีพิเศษได้ครับ
อ๋อ แสดงว่าก็ยังพอมีความยืดหยุ่นอยู่บ้าง แต่คงต้องเป็นกรณีที่มีเหตุผลหนักแน่นจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ต้องมีเหตุผลสนับสนุนที่ดีพอสมควร
สรุปแล้วนะคะ การพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย มันมีรายละเอียดที่ต้องใส่ใจมากกว่าแค่ผลการปฏิบัติงานตามหน้าที่หลักของเรา แต่ยังรวมถึงการรักษาระเบียบวินัยเรื่องการลา การมาทำงานด้วย โดยมีตัวเลขชัดๆ เลยคือ ลาป่วย ลากิจ รวมกันต้องไม่เกิน แปด ครั้ง อันนี้สำหรับในโรงเรียน แล้วก็การมาสายต้องไม่เกิน แปด ครั้งสำหรับในสำนักงาน และที่สำคัญมากๆ คือต้องมีวันปฏิบัติราชการจริงอย่างน้อย สี่ เดือน ในรอบครึ่งปีนั้นๆ ด้วยค่ะ
ครับผมกฎเกณฑ์เหล่านี้แม้จะดูเอ่ออาจจะดูจุกจิกในรายละเอียดไปบ้าง แต่ก็ตั้งอยู่บนหลักการของการสร้างมาตรฐาน และก็ความรับผิดชอบในการทำงานภาครัฐนะครับ สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะชวนให้คิดต่อก็คือว่า การที่บุคลากรรับรู้ถึงเกณฑ์ตัวเลขที่มันชัดเจน แล้วก็ค่อนข้างเข้มงวดแบบนี้ มันจะส่งผลต่อพฤติกรรม การวางแผนการทำงาน การบริหารจัดการเวลา หรือแม้กระทั่งการดูแลสุขภาพในชีวิตประจำวันของแต่ละคนยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าขบคิดต่อนะครับ เพื่อให้ระบบนี้มันส่งผลในทางที่สร้างสรรค์อย่างแท้จริงครับ